หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ทีนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ต้องมองดูหน้าของสมณะหรือพราหมณ์อื่นว่านะ ท่านผู้นี้เมื่อรู้ย่อมรู้แน่เมื่อเห็นย่อม เห็นแน่ คือไม่ได้ไปมองดูหน้าฉาบฉวยฉาบฉวยไม่ได้ไปดูอะไรฉาบฉวยตามงั้นรู้แล้วรู้แล้ว เขาไป ตามอย่างนั้นอย่างนั้นฉาบฉวยกันอย่างนั้นไปตามความอยากฉาบฉวยฉาบฉวยนี่ไม่ได้ไปดูอย่างนั้นหรอกไม่ได้ไปเห่อว่าอุ้ยเขานับถือว่าผู้นี้พ้นทุกข์โอ้ยเขานับถือว่าวิธีการนี้ดีจะต้องไปตามเขาทันทีนี่ผู้ที่พ้นทุกข์แล้วนี่จะจะแกว่งไปตามความอยากไหมถ้าท่านเห็นแล้วท่านดูโอ้ยอันนี้มัน มันไปตามความอยากเฉยๆอันนี้ไปตามความอยากเนี่ยอยากโอ้โหได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจ ท่านก็จะไม่ไม่ได้ดูตื้นๆอย่างนั้นไม่ได้ดูอย่างนั้นถือท่านลึกซึ้งกับท่านเห็นแล้ว แล้วไม่ได้ดูอะไรตื้นๆท่านนั้นดูว่าล้างความอยากได้เปล่าล้างความอยากได้เปล่าล้างความทุกข์ได้เปล่ามีประโยชน์จริงหรือเปล่าท่านจะรู้ เพราะไม่ได้ดูฉาบฉวยแค่ดูผิวหน้าดูเพลินๆ ท่านจะไม่ดูเพลินๆหรอก จะไม่ดูเพลินๆแล้วไปฟันธงว่าโอ้ทางนี้พ้นทุกข์แน่นอนไม่จะต้องเก็บลึกซึ้ง ว่าลดความอยากได้จริงหรือเปล่าการปฏิบัติตามแบบนั้นลดความอยากได้จริงหรือเปล่า พอลดความอยากได้จึงจะพ้นทุกข์ได้ถ้าลดความอยากได้ไม่จริงเป็นไงก็ไม่พ้นทุกข์จริง มันมีแต่เพิ่มทุกข์ <coughs> จะดูว่า ใครพ้นทุกข์หรือไม่พ้นทุกข์ดูที่ว่าลดความอยากอย่างผ่องใสได้ไหม ลดความอยากอย่างผ่องใสได้ไหม มีอุบายในการลดความอยากอย่างเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลได้ไหม นะไม่มีความอึดอัดในใจล้างความอยากในเรื่องนี้กับในเรื่องชั่วนี่แหละก่อนเลยเออล้างได้ก็ไม่กังวลอะไรเลยสบายมีอุบายเครื่องออกจากความอยากแม้แต่เรื่องดีโอ้โหถ้าดีไหนทำไม่ได้เป็นไงไม่อยากก็ได้ดีไหนทำได้อยากก็ได้ อยากได้เลยดีไหนทำไม่ได้โอ้โหไม่อยากอย่างผ่องใสได้เลยดีไหนทำได้ก็อยากอย่างผ่องใสอย่างยินดีได้ นะดีไหนทำไม่ได้ก็ไม่อยากอย่างผ่องใสอย่างยินดีได้นี่แหละมันถึงจะสุดยอดที่แท้จริง นะอ้าวมาดูต่อ เปรียบเหมือนเสาเหล็กหรือเสาหินโอ้โหมีรากลึกเลยนะโอ้เสาเข็มเลยเสาเหล็กเสาหินมีรากลึกเขาฝังไว้ดีแล้ว ฝังโอ้โหลึกด้วยเสาเหล็กเสาหิน โอ้โหเสานี่ก็หนักแล้วเนาะฝังลึกอีกมีรากลึกเลยเขาฝังไว้ดีแล้วฝังไว้อย่างดีเลย อย่างลึกเลยใครจะไปเขย่าไว้ไหมล่ะเนี่ย ไม่หวั่นไหวไม่เอ็นเอียง ไม่หวั่นไหวไม่เอ็นเอียงเลยนะปักยังไงอย่างนั้นหนักแน่นเลย ถึงแม้ลมฝนอย่างแรงจะพัดพามาแต่ทิศบุรพาทิศประจิมทิศอุดรทิศทักษิณ ก็ไม่สะท้านสะเทือนหวั่นไหว นะข้อนั้นพอเหตุไร ไม่หวั่นไหวเลยเพราะรากลึกเพราะเสาหินเขาฝังไว้ดีแล้วชั้นใด นะสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นไม่ต้องดูหน้าของสมณะหรือพราหมณ์อื่นว่าท่านผู้นี้ เมื่อรู้ย่อมรู้แน่เมื่อเห็นย่อมเห็นแน่ไม่ได้ดูแค่หน้าแค่เปลือกเปลือก จะไม่ดูใครว่าแค่หน้าแค่เปลือกเปลือกหรอกเพราะรู้แล้วว่าไอ้ทางดับทุกข์ที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน น่าจะไม่ได้ดูแค่หน้าแค่เปลือกเปลือกแล้วก็ไปฟันธงคนนี้พ้นทุกข์แน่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 ไม่หรอกดูลึกซึ้ง ถ้าจะดูกันก็ดูลึกซึ้งแล้วก็รู้แล้วทางพ้นทุกข์เป็นอย่างนี้ถ้าจะ คบใครดูใครก็ดูเขาล้างความอยากได้ไหมปฏิบัติศีล จนลดความอยากการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นได้ไหมเป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นไหมก็จะดูกันลึกซึ้งไม่ได้ดูเผินๆ จะหนักแน่น ตัวเองก็รู้แล้วทางพ้นทุกข์อยู่ที่ไหน ลึกซึ้ง หนักแน่น ข้อนั้นพอเหตุใดพอเห็นอริยสัจสี่ดีแล้วนะปฏิบัติตัวเองปฏิบัติได้พ้นทุกข์แล้วชัดเจนแล้ว ชั้นนั้นเหมือนกัน อริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกข์ นะเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ นะก็ต้องเรียนรู้ให้ชัดท่านว่างี้นะ